สงสารแต่แม่ปลาบู อาศัยอยู่ ในฝั่งคงคา
เอื้อย
แม่
วันนี้เอื้อยสวยมากเลยลูก
วันนี้เอื้อยจะมาลาแม่จ้ะ นี่คือพรหมทัต ที่เอื้อยเคยเล่าให้แม่ฟังจ้ะ เขาเป็นพระโอรสจ้ะแม่ ต่อจากนี้ เอื้อยต้องเข้าไปอาศัยอยู่ในวัง เอื้อยคงจะไม่ได้เจอแม่ เอื้อยเป็นห่วงแม่ แม่อย่าให้ใครมาทำร้ายแม่ได้นะจ๊ะ
ไม่ต้องห่วงแม่นะลูกเอื้อย พระโอรส ฝากเอื้อยด้วยนะ
ขอรับ ต้นโพต้นนี้เป็นของเอื้อยจริงๆด้วย
ใช่จ้ะ
มาแล้วมาแล้ว ไหน ขอดูหน่อยสิหน้าตามันเป็นยังไง
ชอบไหมเอื้อย หลังจากนี้ให้คิดว่าที่นี่เป็นบ้านหลังใหม่ของเอื้อยนะ เดี๋ยวเราพาเข้าไปชมในวัง
หน้าตาสะสวยเถียงไม่ออกเลยใช่ไหมล่ะคุณเท้า
เอ็งไม่ต้องพูดมาก เร็วรีบตามเสด็จไป
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
สวยมากเลยจ้ะ เอ้ยไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ในชีวิตมาก่อนเลยจ้ะ
มานั่งนี่สิเอื้อย อนาคตอะ ที่ตรงนั้นจะเป็นของเรา แล้วก็ ต้องมีเอื้อยอยู่ข้างๆด้วยนะ เอาสิเอื้อย
ให้เอื้อยเหรอจ๊ะ
จ้ะ
อย่าทรงไหว้พี่คะ อ่ะ ขอบคุณนะจ๊ะ
เอาสิ คุณท้าวเทพทอง
เพคะ
หลังจากนี้เราฝากดูแลความสะดวกให้กับเอื้อยด้วยนะ
เพคะ เชิญเสด็จทางนี้เลยเพคะ
ตามขุนท้าวเทพทองไปนะ
จ้ะ
เชิญเพคะ เชิญประทับเพคะ ที่นี่ค่อนข้างห่างไกลจากพระราชวังสักหน่อยเพคะ ประทับได้ไหมเพคะ
ได้จ้ะ ลำบากกว่านี้เอื้อยก็เคยอยู่มาแล้วจ้ะ ที่นี่ ถือว่าวิเศษมากๆแล้วจ้ะ
พระโอรสทรงจัดให้นางกำนันเฝ้าตำหนักไว้เพคะ ถ้ามีเรื่องอะไรก็บอกให้พวกนาง ไปบอกหม่อมฉันได้นะเพคะ ทรงพักผ่อนก่อนเถอะเพคะ พระองค์ทรงเดินทางมาไกล
เดี๋ยวก่อนจ้ะ คือ
เพคะ มีอะไรเหรอเพคะ
เอื้อยอยากให้ช่วยสอนคำราชาศัพท์ มารยาท แล้วก็ร้อยมาลัยได้ไหมจ๊ะ เอื้อยไม่อยากให้ใครมาปรามาสพ่อพรหมได้จ้ะ
เพคะ หม่อมฉันยินดีเพคะ
มันเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไงเพคะ ไหนทุกคนบอกว่าเจ้าพี่จะไม่ทรงมีวันพามันเข้ามาในบริเวณนี้ แต่นี่ วันแรกก็พากันเดินรอบพระราชวังเลย เปิดตัวให้ทุกคนเห็น แล้วตำแหน่งพระคู่มั่นอย่างหม่อมฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนล่ะเพคะ
โถมาริกาแม่ขอโทษ แม่ก็ไม่อยากให้มันเป็นเช่นนี้เลยเอาเป็นว่าแม่จะไปคุยกับพรหมทัตให้นะลูกนะ อย่าเพิ่งน้อยใจไปยังไงมันก็เทียบกับมาริกาคนดีของแม่ไม่ได้หรอก ใช่ไหมเจ้าพี่
ใช่ ใช่จ้ะใช่
<laughs>
พรหมทัต นี่ลูกกำลังจะทำอะไรน่ะ
ลูกจะย้ายไปอยู่กับเอื้อยที่ตำหนักท้ายวังพระเจ้าค่ะ
ลูกจะบ้าเหรอพรหมทัต ลูกมีศักดิ์เป็นพระโอรสนะ ลูกจะไปอยู่แบบนั้นได้ยังไงอ่ะ
ทำไมจะไม่ได้พระเจ้าค่ะ ก็เสด็จพ่อกับเสด็จแม่ให้นางไปอยู่ที่นั่น รวมถึงต้องไล่ลูกด้วย เพราะว่าสามีกับภรรยาต้องอยู่ด้วยกันนะพระเจ้าค่ะ
พรหมทัต เอ้ยไม่ใช่พระชายาของลูกนะ มันก็แค่นางสนมยังไม่ได้รับการแต่งตั้งด้วยซ้ำ
ใช่ พ่อไม่ยอมแน่ๆพ่อกับแม่ยังไม่ได้ยอมรับหญิงชาวบ้านนั้นเลยนะ
แล้วถ้าลูกกราบทูลเสด็จพ่อว่า เจ้าของต้นโพเงินโพทองที่จริงแล้วคือเอื้อย เสด็จพ่อจะยอมรับนางไหมพระเจ้าค่ะ
ก็ไหนล่ะหลักฐานก็เอาออกมาดูสิ ถ้าไม่มีแสดงว่าไม่ใช่ พ่อไม่มีวันยอมรับนางหรอก
แล้วทำยังไงเสด็จพ่อจะยอมรับนางหรอพระเจ้าค่ะ
ก็ต้องทำให้พวกเราเห็น ว่านางคู่ควรและเหมาะสมกับเราจริงๆจนถึงวันที่ไม่เหลือคำปรามาส พวกเราถึงจะยอมรับนาง
เรียบร้อยและก็สวยงามมากเลยเพคะ
นั่นสิเพคะไม่เหมือนคนทำครั้งแรกเลยเพคะ
ขอบคุณ ขอบใจนะจ๊ะ
เพคะ
เอ้ยว่า เอ้ยคงชอบร้อยมาลัยแหละจ้ะ
เพคะ
คุยอะไรกันอยู่ฮึ
เจ้าพี่ เอ้ยร้อยมาลัยถวายเจ้าพี่เพคะ
โห เอ้ยนี่เรียนรู้ไวจริงๆเลยอะ เมื่อกี้ เอ้ยว่ายังไงนะ เจ้าพี่เหรอ น่าเอ็นดูจัง
เจ้าพี่ เจ้าพี่ อย่าสิเพคะ เขินคนอื่นนะเพคะ
ดาวเทพทอง
เพคะ
คุณเท้า
แบบนี้ ไม่เขินคนอื่นแล้วใช่ไหม
เจ้าพี่ เจ้าพี่ จับมือได้เพคะ เอื้อยแค่ อยากให้ทุกอย่างค่อยเป็นค่อยไปเพคะ เอื้อยอยากพบ เสด็จพ่อและเสด็จแม่ของเจ้าพี่ก่อนเพคะ
อืม ทำไมล่ะ
เพราะเจ้าพี่ได้พบกับพ่อแม่ของเอื้อยแล้ว เอื้อยอยากให้ทำทุกอย่างถูกต้อง ก่อน ที่จะได้เป็นสามีภรรยาเพคะ
อืม อืม ได้สิ
จะจับไว้แบบนี้เหรอเพคะ
นางชาวบ้านนั่นมันไม่คิดจะมาแสดงความเคารพต่อเราเลยหรือไง มันไม่ให้เกียรติเราเลย
นั่นสิเพคะ ทั้งๆที่ตัวเองเป็นแค่นางสนมแท้ๆคงเห็นว่าพระโอรสทรงโปรดตนนักเลยคิดที่จะหยิ่งพยองไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง
พระธิดาอย่าทรงยอมนะเพคะ
เราไม่ยอมมันอยู่แล้วถ้ามันทำเหมือนไม่เห็นหัวเราเราก็จะไปหามันถึงที่เลยล่ะ ดูสิถ้ามันได้เจอเราต่อหน้าแล้ว มันจะทำตัวยังไง
พรุ่งนี้เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระอัยกา วงศาคณาญาติคงมากันเยอะ เราคงวุ่นๆน่ะ เอื้อยอยู่คนเดียวได้ใช่ไหม
สบายมากเพคะ
ดอกนี้หอมนะ เอ้ยลองดมดูสิ
หอมจริงๆด้วยเพคะ
เจ้าพี่
ประทับอยู่ที่นี่เอง ทำไมยังไม่เสด็จกลับพระตำหนักเลยล่ะเพคะ น้องรอตั้งนานแน่
น้องมาริกา
อุ๊ย นี่เจ้าคงจะเป็นสาวชาวบ้านที่เข้ามาเป็นนางสนมคนนั้นใช่ไหม
นางสนมเหรอ
เอ๊ะ นี่เจ้าพี่ยังไม่ได้บอกนางเลยเพคะว่าเจ้าพี่ทรงมีพระ
หยุดได้แล้วมาริกา คุณดาวเทพทอง
เพคะ
พาเอื้อยไปรอที่ตำหนักทีสิ
เพคะ
น้องไปรอที่ตำหนักก่อนนะ
เพคะ
เชิญเสด็จเพคะ
ที่นางยังไม่ได้มาถวายความเคารพต่อน้องก็เพราะนางยังไม่รู้นั่นเองว่าเจ้าพี่ทรงมีพระคู่มั่นอยู่แล้ว ทำไมไม่ไปบอกนางตรงๆล่ะเพคะ
นั่นมันเป็นเรื่องของพี่ น้องอย่าล้ำเส้นได้ไหม
ล้ำเส้น น้องว่าน้องมีสิทธิ์นั้นนะเพคะ ที่เจ้าพี่ยังไม่ทรงบอกคงกลัวว่านางจะเตลิดไปสินะเพคะ ถ้ารักกันจริงๆไม่เห็นจะต้องกลัวอะไรแบบนี้เลย เหมือนกับน้องที่ยังคงทน
เจ้าเองก็ไม่จำเป็นต้องทนนะมาริกา
เจ้าพี่ เจ้าพี่ทรงบีบให้น้องร้ายเองนะเพคะ แล้วเจ้าพี่จะเสียพระทัย
ชักจะไปกันใหญ่แล้วพรหมทัตนี่จริงๆเลย หลงผู้หญิงจนหน้ามืดตามัวไม่รู้ว่าอะไรถูกอะไรควรไปซะแล้ว
หรือว่าหม่อมฉันควรหนีกลับเมืองคีรีมาศไปจริงๆเพคะ
ว้ายอย่านะลูก ไม่ต้องห่วง ถ้าเราพึ่งพรหมทัตไม่ได้ เราก็คงต้องพึ่งตัวเราเอง เราจะวางแผนกำจัดมันอย่างแยบยล ไพร่อย่างมันรู้ไม่เท่าทันสุกลชาติอย่างเราหรอก เป็นยังไงบ้าง อยู่สุขสบายดีไหมจ๊ะเอื้อย
ท่านคือ
เราเป็นแม่ของพรหมทัต
พระมเหสี ถวายพระพรเพคะ
อุ๊ย ขอโทษแม่ไม่ทันเห็น
ไม่เป็นไรเพคะ
มาสิจ๊ะ ขึ้นมานั่งด้วยกันสิจ๊ะ มาสิ เราไม่ถือหรอก มาสิจ๊ะ มา
เพคะ
รูปโฉมก็อ่อนช้อย สมกับเป็นนางใน พรหมทัตลูกแม่นี่ช่างตาถึงจริงๆชาวบ้านก็มีตั้งมากมายควานหาก็ยังอุตส่าห์ได้เจอเจ้า ช่างโชคดีจริงๆหมายถึงเจ้านะ
เพคะ
ได้ยินมาว่าแม่ของเจ้าอ่ะ ตายไปตั้งแต่เจ้ายังเล็กๆหรือ
เพคะ หม่อมฉันอาศัยอยู่กับพ่อ และนาคณิถีเพคะ
อ๋อ คงจะขาดคนสั่งสอนไปนานเลยใช่ไหม เสียใจด้วยนะจ๊ะ ขาดเหลืออะไรอ่ะก็บอกแม่ได้นะ
ขอบพระคุณเพคะ
ต้องเป็นพระมหากรุณาธิคุณสิ พระมเหสีไม่ใช่ผู้ใหญ่ที่บ้านเจ้านะ
ขออภัยเพคะ
นี่ ต้องพูดว่าขอประทานอภัยเพคะ
ลูกหม่อมฉันเป็นถึงลูกท่านหลานเธอให้ไปนั่งขุดดินน่ารังเกียจแล้วนางเป็นถึงคนรักของพรหมทัตใส่ชุดเครื่องต้นไปนั่งขุดดิน
ถ้าเจ้าเสียใจจากพรหมทัตเรื่องไหน ก็มาซบไหล่เราได้นะ
ขวัญเอ๋ยขวัญมาขวัญเอ๋ยจงมาขวัญเอ๋ยจงมา ไอ้นี่ที่จะทำให้เอ็งไปขโมยวาสนานางเอื้อยมา อย่านะแกแค่จิบเดียวเท่านั้นหนังหน้าก็จะเหี่ยวย่นจนความสวยงามหายไปทันที
กบฏอารักขาองค์หัว แถวเนี้ยข้าจัดการหมดแล้วว่าคนอื่นๆจะเดินทางมาถึงเจ้าก็ตายก่อนแล้ว
สงสารแต่แม่ปลาบู อาศัยอยู่ ในฝั่งคงคา นางเอื้อยเป็นลู กำพร้า ถึงเวลา มาร่อน รำ ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตาย ในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ย กำพร้า พร่ำเรียน